มันอยู่ที่ไหน โอ้ ก็คือเพื่อน
ไม่ต้องห่วง แกอยู่ในที่ลับของฉัน ฉันก็แนะนำตัวหน่อยแล้วกันว่าฉันคือเวนอม แห่งโลกอสูร
ไอ้เจ้าเวรนะไปฉันไปเดี๋ยวนี้นะ ไปฉันไปเดี๋ยวนี้ ฉันไม่อยากอยู่
ไม่อยากอยู่ที่นี่แกก็ไปสบายเลย เย้เพราะฉันจะฆ่าแกอยู่แล้ว ฉันไม่มีวันปล่อยแกไปง่ายๆหรอกเพราะนี่คือสุดท้ายของฉัน ย่า
ต้องมาตาย
คืออาหารของฉันแกก็ต้องตายอยู่แล้ว ตายแบบสุขสบาย แกหลับสบายแล้ว หลับสบายอย่างที่แกคิด แกหลับสบาย โอ้ โอ้ อะไรเนี่ย ใครบอกข้างหลังเนี่ย ใครเป่าใส่ฉันมา เจ็บปวดร้าวแรงจริงๆ
ฉันเนี่ยแหละทำ แกน่ะไม่สมควรมาฆ่าเพื่อนฉันอย่างเด็ดขาด ไอ้เจ้าเวนอม เฮ้ย
แล้วอีกคนนึงล่ะแกไปช่วยมันแล้วเหรอใช่ไหม
ฉันไปช่วยมันมาแล้ว แล้วมันก็ปลอดภัยดีเหลือคนสุดท้ายที่มันอยู่กับแกแล้วแหละ แล้วเรื่องนี้มันก็จะได้จบไปสักที โอ้
อ้อขอบคุณ
ใช่มาบิ๊กแฮน
แฮนกัน บิ๊กแฮนกัน ขอบคุณมากเพื่อน
เยี่ยมมากเพื่อน
ขอบ
ส่วนอีกคนนึงน่ะเหรอสบายดี
เอาเพื่อนอีกคน
ไปช่วยมันนะ
สบาย
ใช่มันสบายดีจริง
ก็ขอ
แล้วก็ ที่ฉันมาช่วยแกเพราะแกเป็นเพื่อน